แนวทางการฝึกอบรมครับที่อาจารย์ใช้ตั้งแต่เช้ามาถึงตรงนี้อาจารย์เรียกว่าเป็น Adult Learning นะครับเป็นการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่เขาบอกว่า คนที่มาฝึกอบรมเป็นผู้ใหญ่แล้วจบการศึกษาแล้ว แต่ละท่านมีความคิดของท่านแต่ละท่านมีประสบการณ์ของท่านแต่ละท่านรู้ว่าจะเอาอะไรไปใช้ตรงไหน หน้าที่เรานะครับหน้าที่เราต้องทำให้ผู้เรียนเป็นผู้คิด โดยเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่จะนำไปใช้ตามสไตล์ตัวเอง1 วันเปลี่ยนสไตล์ท่านได้ไหม ไม่ได้ท่านอบรมเสร็จปุ๊บสภาพแวดล้อมที่ทำงานท่านเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปแล้ว พร้อมกลับไปเจอสภาพแวดล้อมเดิมด้วย วิธีการใหม่หรือไม่ แต่ยังเป็นสไตล์เดิม สไตล์ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะกับตัวเรา แต่วิธีการท่านจะเปลี่ยนแน่นอนทำไมวิธีการเราจะเปลี่ยนครับ เพราะอะไรครับ ทำไมวิธีการเราจะเปลี่ยน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาบอกว่าวิธีการท่านจริงๆไม่ได้เปลี่ยนเป็นวิธีการเดิมที่ท่านลืมเอามาใช้นานแล้วถูกไหม ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ท่านจะเลือกวิธีการที่เหมาะ กับสถานการณ์ที่ไม่ดีได้มากขึ้นถูกไหม
ถูกครับ
งั้นวิธีการยังเป็นของท่านเดิมและวิธีการอาจจะมีความรู้ใหม่แต่ท่านมีความรู้เก่าอยู่แล้ว แต่วิธีการของท่านจะถูกเลือกใช้ให้เหมาะสม นะครับ การให้เรียนรู้หลักการแล้วประยุกต์ใช้วิธีการของผู้เรียนเองเราก็จะให้หลักการการเป็นผู้นำที่ดีต้องรับฟังผู้อื่น สมมุติท่านยอมรับหลักการนี้ต่อไปท่านเป็นไงฮะเมื่อเช้าเราฝึกฟังกันเล็กน้อยแล้วนะครับน้องบ่นมาปุ๊บเราฟังคือเขาต้องการความช่วยเหลือถูกไหมฮะ
ครับ
หัวหน้าสั่งมาเฮ้ยงานด่วนหน่อยนะถึงไหนแล้ววะ ท่านฟังได้ยินว่าอะไรฮะ ถึงไหนแล้วอะ งานน่ะที่สั่งไป ได้เมื่อไหร่ ท่านฟังแล้วได้ยินว่าอะไรฮะ
การต่อว่า
เป็นการตอบว่าอารมณ์เราเป็นไงฮะ ปีดละไม่พอใจละจริงๆเขาตอบว่าไหม เปลี่ยนไปมองเป็นอะไรได้บ้าง เขาเป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงเราขอบคุณมากที่พี่ห่วงเดี๋ยวสักพัก อาจารย์อย่างนี้มันเสแสร้งหรือเปล่า
ก็ว่าได้
ก็มีสิทธิ์คิดถูกไหมฮะแต่เป็นความคิดของใคร งั้นเราเอาหลักการก่อนเป็นผู้ฟังที่ดีต้องฟังแล้วออกมาเป็น positive กับตัวเราเพื่อจะได้เดินต่อ อาจารย์หมายความว่าเขาด่าเราก็ต้องฟังให้เป็นไม่ด่าอย่างนี้เหรออาจารย์ หัวหน้าเรียกเราไปต่อว่าตอนเราทำผิด เขากำลังสอนเราในสไตล์เขาใช่หรือไม่ น้องทำผิดเราเรียกน้องไปว่าถูกไหม เราว่าเพื่อให้เขาดีขึ้นจริงไหม น้องก็ขอบคุณพี่มากขออีกชุดหนึ่งอย่างนั้นไหม นั้นมันเป็นเรื่องของคิดความคิดแล้วถูกไหมฮะประโยคเดียวกันสามารถเลือกคิดได้จริงไหมฮะ และถ้าเกิดท่านจะเป็นผู้นำรอบทิศทางท่านก็ต้องฟังหัวหน้าด้วยประโยคที่มันเป็น positive จริงไหมฮะ อ้าวคิดว่าเขาตั้งใจให้เราดีขึ้นไหมที่เขามาด่าเราเนี่ยคิดว่าเขาตั้งใจไหม อ้าวแล้วทำไมไม่คิดมุมนี้ล่ะ อาจารย์โทษอาจารย์เอาแต่พูดอาจารย์แน่จริงมาเป็นลูกน้องเขาให้ดูหน่อยได้ไหม นะครับอันนี้ให้แง่คิดไปนะครับเพราะเป็นหลักสอนของอาจารย์ การเดี๋ยวจะให้หลักการไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละสไลด์เป็นหลักการแต่ขอให้ท่านนึกวิธีการของท่านเท่าที่นึกได้โอเคไหมครับว่าจะกลับไปเจอสภาพแวดล้อมเดิมอย่างไร กระบวนการที่ใช้อาจารย์เรียกว่า coaching นะครับเป็น training แต่ว่าใช้กระบวนการ coaching เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังว่า training คือเอาความรู้มาให้แต่ coaching คือทำให้ผู้เรียนเลือกความรู้ที่เหมาะ นะครับและนำหลักการ ไปใช้เป็นวิธีการ อาจารย์บอกวิธีการไม่ได้ training ส่วนใหญ่จะบอกผู้นำต้องทำ1 2 3 4 5ถูกไหมครับ อาจารย์จะไม่พูดอย่างนั้น ถ้าสมมติอาจารย์บอกผู้นำต้อง1 2 3 4 5สมมติเผลอพูดไปก็ถือว่าเป็น training เพื่อให้เราเป็นทางเลือก โอเคไหมครับ อย่าฟังว่าอาจารย์บอกอะไร อยากให้ฟังว่าจะเอาเรื่องที่ได้ยินไปใช้ตรงไหน ให้ทิ้งอาจารย์ออกไปจากในคิดของเราให้ได้1วัน แต่อย่าออกจากห้องนะฮะหมายความว่าอยู่ในห้อง ทำไมอาจารย์ถึงทักแบบนี้ครับนอกจากให้คุยกันแล้วอยากให้ทิ้งความเป็นอาจารย์ออกไปแต่ได้ยินอาจารย์แล้วนึกถึงสภาพแวดล้อมของเราว่าจะเอาไปใช้ได้ตรงไหนทำไมอาจารย์ถึงบอกแบบนี้ครับ คิดว่าอาจารย์บอกแบบนี้เพราะอะไร ให้เรานึกสถานการณ์ของเราเพราะเดี๋ยวสถานการณ์รอเราอยู่ไหม งั้นความรู้ได้ยินปุ๊บต้องนึกถึงสถานการณ์แล้วเริ่มปรับความคิดเรากับสถานการณ์เดิม คนที่ได้ประโยชน์เป็นใครครับ ถ้ามมฟังอาจารย์อาจารย์พูดอะไรอ๋อโอ้อาจารย์เก่งมาก ไม่เกิดประโยชน์ เพราะสถานการณ์นั้นอาจารย์ไปด้วยไหม
ไม่ได้ไปด้วย
เข้าใจไหมครับนี่คือโคชชิ่ง โอเคนะครับเข้าใจหลักการนะฮะถ้าเกิดเข้าใจหลักการกันเดี๋ยวท่านก็นึกถึงสภาพแวดล้อมของท่านกิจกรรมต่างๆเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เรียนรู้เดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปมี role play นะครับให้พวกเราได้พิสูจน์มีกรณีศึกษา นะครับว่าที่สอนไปแล้ว เราเอามาตอบแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆบอกเทคนิคตรงนั้นไป ผู้เรียนปรับเปลี่ยนความเชื่อความคิดของตัวเองใหม่อาจารย์บังคับไม่ได้นอกจากท่านรู้สึกว่า เดี๋ยวเราต้องคิดมุมนี้ ท่านก็จะกลับไปลองคิดดูพอลองคิดดูปุ๊บการเปลี่ยนแปลงของท่านก็จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าความเชื่อความคิดนำไปสู่ความรู้สึกและการกระทำจริงไหมฮะ ความเชื่อกับความคิดนำไปสู่ความรู้สึกและการกระทำ คิดว่าน้องดื้อคือข้อเท็จจริงความรู้สึกของเรากับน้องดื้อ ก็คือ ไม่ค่อยพอใจการกระทำของเราก็จะไปอีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะ คิดใหม่น้องดื้อเหมือนเดิมนี่แหละแต่คิดว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหน ความรู้สึกเราเปลี่ยนไหม การกระทำเราเปลี่ยนไหม เปลี่ยน หัวหน้าว่าเราโดนอีกแล้ว มองใหม่ เขากำลังสื่ออะไรที่เรามองไม่เห็น ความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนไหม ครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไม่ให้พลาดพี่มีคำแนะนำอะไรไหมครับ นึกออกไหมฮะ คำพูดเปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับ การบ้านเพื่อนำไปพัฒนาตัวเองครับเพราะหลักสูตรของอาจารย์เป็นคอมมิชเมนต์ที่ผู้เรียนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็จะมีการบ้านการบ้านไม่ได้ส่งอาจารย์แต่ส่งตัวเองเดี๋ยวดูตอนเย็นครับ4 โมงว่าเรามีการบ้านไปทำหรือไม่ถ้ามีการบ้านแสดงว่ากระบวนการนี้ทำให้พวกเรามีเทคนิคและวิธีการที่จะออกไปเจอสภาพแวดล้อมเดิมถูกไหมครับ เมื่อเช้าเราถามกันแล้วอยากได้อะไรอยากได้เทคนิคอยากได้ความรู้เดี๋ยวดูครับว่าตกเย็นได้พวกนั้นหรือไม่ บรรยากาศสนุกสนานให้คิดถึงสภาพแวดล้อม ข้อนี้ไม่แน่ใจ ดูแล้วไม่ค่อยสนุกสนุกไหมฮะ สนุกอาจารย์อย่ามายุ่งกับพวกเราเลยนะสนุกอยู่ครับ